ฮัลโหลทุกคน วันนี้ตื่นขึ้นมากับการเป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยคิดว่าจะ fast ไปเลยให้นานที่สุด ที่เคย fast นานที่สุดก็คือ 24 แต่วันนี้จะพยายามให้มันนานกว่า 24 ชั่วโมง นั่นแหละ อย่างน้อยก็จะ fast ให้ได้ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงเป้าหมายของวันพรุ่งนี้เที่ยงไหม ตอนนี้นั่งคิดอยู่ว่าสองจิตสองใจมาก จะเข้าไปถ่ายรูป ไปหาสถานที่ถ่ายรูป หรือว่าเราจะไปนั่งชายหาดไปอ่านหนังสือ ชิลๆ เพราะว่าตอนนี้เราไปคาเฟ่ไม่ได้นะคะ ตั้งใจจะทำ IF ไง ก็เลยกินอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย แต่แต่งตัวแล้ว ไม่รู้ รู้แต่ว่าไปก่อน ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวนึกออก ก่อนออกไปเดี๋ยวจะมาทำ fit check กันนะคะ ใช้เป็นกระเป๋าผ้าอีกแล้ว เพราะว่ามันใหญ่ดีอะและนี่ของเยอะ เผื่อไปนั่งชายหาดจะได้แบบ เตรียมพร้อม ทุกคนตอนนี้ก็ยังคิดไม่ได้เลยว่า เราจะไปนั่งที่ไหนดี ถามว่ามีหลายที่หรอ มันก็เยอะอะ ก็เลยคิดไม่ตกว่าไปที่ไหนดี แล้วมันใกล้ แล้วห้องน้ำดี เสียใจอะ ตอนเนี้ยหมดสิทธิ์ไปคาเฟ่หรือว่าไปร้านอาหารหรือว่าไปที่ไหนเลย เครื่องดื่มที่สามารถดื่มได้ก็คือมีกาแฟดำ แค่นั้น แล้วก็น้ำเปล่า มันก็บังเอิญมาทำ IF วันนี้พอดีอะ เดี๋ยวรถบัสใกล้จะมาแล้วนะคะ เราก็จะไปขึ้นรถบัสกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเราไปจบที่ตรงไหน คอนเทนต์หาทำ มาลองชุด
Ja, kanskje det. Siden det blir
อันนี้จะเป็นกระโปรงธรรมดา
Åh, prøve denne bikinien da. Hater å prøve bikini.
อะไรคือยัง ไง
I know. The worst.
นี่ว่ามันทรงแปลกๆอะ
The struggle.
รู้สึกยังไม่ชอบเท่าไหร่ ก็เลย
Er det sant?
ยังก่อน
Ja, du
กระโปรงตัวนี้ก็น่ารักดี แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ทุกคนสรุปก็คือ เข้าเมืองไปลองชุดนั่นแหละ แล้วก็ แวะซื้ออะโวคาโดนะคะ ตอนจะกลับมา แล้วตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้ว ทุกคน ตอนนี้ถอดเครื่องประดับเสร็จเรียบร้อยแล้ว หิวข้าว ฉันจะทำ IF ถึง 36 ชั่วโมงไหมเนี่ย 24 ชั่วโมงก็ จะไม่ไหวอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 21 ชั่วโมง อีก 3 ชั่วโมงครบ 24 ชั่วโมง ตอนนี้หิวข้าว โอ้ย ปกติมันไม่เป็นอะไรขนาดนี้นะ ปกติจะแบบ ชิลมาก อย่างน้อยนะ อย่างน้อยขอให้ได้ 24 ชั่วโมง ถ้าไม่ถึง 32 30 36 ป่ะวะ เออ 36 สู้ๆ นี่ต้องตะบะแตก ตอน fast ครบ 24 ชั่วโมงแน่ ๆ เลย ฉันทนความหิวไม่ไหวแล้วอะ อีก 2 ชั่วโมงครบ 24 ชั่วโมง สู้ๆ ไม่ไหวแล้วก็คือ จะกิน จะ break fast ด้วยอะโวคาโดหนึ่งลูก ไม่ไหวแล้วจริงๆ รู้สึก เวียนหัวแล้วก็ หิวไม่ไหวแล้ว ก็จบลงไปด้วย fast แต่เราก็ผ่าน fast มา 23 ชั่วโมง น่าจะ 23 ชั่วโมงแล้วแหละ 23 1 ก็ถือว่าเกือบทำสำเร็จนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ครั้งหน้าเอาใหม่